เปียหาซี่ตัวเดียวก็ไม่อยากถูก
อืม อืมเออ
บนล่างบนล่างแล้วบอกว่า
เออ
เออมื่อนั้นบ่เอามื่อนั้นบ่เอา
บนล่าง
อืม
มื่อนั้นบอกว่าเอา
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันได้พอเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
สอง ถ่ายรูปติดคล้ายๆใบหน้าเนาะ
ครับ
ถ่ายถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
ถ้าอยู่ข้างสามแปดหรอครับนี่ไหมที่เห็นสามแปดนี่นี่นี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้งวดก่อนบ่
เพิ่นทายมื้อวานนี่ครับ
ถ่ายเมื่อวานนี่บ่
ครับที่ที่ที่สามแปดที่อยู่ใบที่ที่ที่ผมบอกเคยเบิ่งนะครับ
อืม ที่งวดก่อนบอกสามแปดเนาะแต่นี่ไปถ่ายติดอีก
ครับ
เขาขึ้นหน้าคนแท้
ก็คือคักแล้วครับนี่ไหม
หน้าคนข้างกันเนาะ
ครับ เบิ่งจังหนึ่งผมว่าคือยังสมเด็จย่าเนาะ
อืม
เบิ่งหน้าไหมผมไหม
เป็นหน้าเป็นเป็นหน้าเป็นหูเป็นเป็นหัวคนเหรอเป็น
ครับ
เป็นรูปคนเนาะ
ครับ
เป็นรูปคนเลย
เนาะ
อืม
เพิ่นไทยเพิ่นไทยได้ผมได้ขอไทยน้ำเพิ่น
เพิ่นถ่ายอยู่บนต้นบ่ต้นต้นข้าวสารบ่
ต้นสามแปดไหมครับต้นสามแปดนี่ไหม
ต้นไว้สามแปด อ๋อ
ตัวเพิ่นเพิ่นหันไทยหันหน้าเขียง
เห็นอีกบ่ เพิ่นเห็นอีกบ่นี่
บ่ครับ
นี่ครับคนใบ้ ใบ้หวยตัวจริง พี่ใบ้ งวดก้อนบอกตัวใดก็งวดก้อนน่ะ ฮะงวดก้อนบอกตัวใดก็ นี่อย่างน้อนี่เนาะที่เนาะ สองหยังสองหยัง
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
ฮะ
บอกเจ็ดเจ็ด
ตัวใดก็ ตัวใดตัวใด
เจ็ดเจ็ด
ฮะเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสอง แม่นบ่
เจ็ดสองโตนะครับ
ฮะ เจ็ด เจ็ด สอง
โอ้เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง <laughs> คนนี้ได้เพิ่นบอกงวดเมื่อหัน บอกเลขไงสามแปดอ่ะ พี่ใบคนนี้แหละบอกสามแปดงวดเมื่อหัน
คนใบ้หวยตัวจริง
คนใบหวยตัวจริงแล้วนี่เอาเขียนเขียนเลยเขียนเขียน
เขียนเลยเขียนเลย เขียนเลยงวดนี้เป็นจังไดนี่คนใบ้หวยคน
เออ
ใบ้นะครับคนเว้าบ่ได้นะครับพี่น้องเด้อภาษาไทยบ่ได้
พี่ใบเนาะพี่ใบว่าบอกกันงวด
คนใบ้หวยเนี่ยนะเอาเอาง่ายซะคนใบ้หวยเอาเอา
คนพี่ใบใบหวย
พี่ใบ้ใบ้หวยนี่นี่เพิ่นให้เขียนงวดก็เพิ่นให้สามแปดเต็มเต็ม
อืม
งวดนี้ก็มาเจ็ดอ๋อนี่เนาะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
โอ้เจ็ดสองตัว
เจ็ดสองตัว เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสองงวดนี้เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อืมเดี๋ยวเอากัน
ฮะ
นี่เจ็ดเจ็ด โอ้เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
งวดนี้เจ็ดเจ็ด
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะครับ
ที่สองตัวตอนนั้น
นะ
คนใบ้นะครับเด้อนี่พี่เป็นพี่พี่ใบ้พี่ใบ้นะครับ
พี่ใบ นะครับ งวดก่อนเราบอกสามแปดตัวเดียวสามแปด
บอกสามแปดตัวเดียวงวดนี้
สามแปดห้าแปดแล้วเขียนให้
ครับ
เออ
งวดนี้
วันนี้บอกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
นี่เจ็ดเจ็ด
นี่เจ็ดเจ็ดตัวเดียว
อันนี้หาจะเล่าหาจะสู่กับเล่า
ครับ
อ่าเห็นอยู่ใส
ใส่ใส่ใส่ไปสี่เบิ้งนี่นอนนอนโอ้
นอนนอนฝันเอา
นอนอยู่นอนอยู่
นอนฝัน
โอ้นอนฝันเอา
นอนฝันบ่เฮ็ดจังไดนอนโอ้นอนฝัน ฮะ
สองอหย่างน้อย
อืมอย่างน้อยเนาะ
เจ็ดสองตัว
เจ็ดสองตัวดิ
เจ็ดสองตัว
นอนฝันบ่ เฮ็ดจังไดก็นอน อืม อืม ใส่สี่เบิ้งสี่เบิ้ง โอ้ยตี นอนฝันได้เลขเจ็ดเจ็ด โอ
ตะกี้ก็เขีย้นให้แม่ไหมหาเจ็ดไหม
นอนฝันได้เลขเจ็ดเจ็ด
เขียนให้แม่หาเจ็ดไหมว่าซื้อน้ำมันบ่เอาดอกนะ
อืม อืม
โอ้ยยี่หลีไหมหาเจ็ดไหม ป้าตัวจะมาก็ไปเด้อเนี่ยลืมไหม
พี่ใบฝันครับฝันได้เจ็ดเจ็ด เอา เจ็ดเจ็ด
ท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ด
งอ
งวดก่อนงวดก่อนเห็นเสร็จก็สามแปด ที่พี่เห็นนะ
เพิ่นยืนท้ายที่ที่รูปเห็นเมื่อกี้เพิ่นยืนยืนอยู่นี่แหละครับ
ยืน ยืนท่ายอยู่นี่บ่
แม่นครับที่เห็น
ที่ว่าท่ายติดใบหน้าคนน่ะ
ครับครับ
คล้ายๆใบหน้าคนน่ะเนาะ
อืมครับ
อืม ต้นต้น เพิ่นบ่เปลี่ยนใบเรียเนาะ
ครับ
เป็นใบสีนี้มาตลอดเลย
ครับ
ระยะนี้กี่เดือนแล้ว
รุ่นที่สามนี่ แต่ตั้งมกราครับ
ตั้งแต่มกรา ต้นปีมาแล้วเนาะ
ครับครับต้นปี
เป็นใบสีนี้เลย
แต่แต่ก่อนนี่ใบใบประมาณนู้นครับแบบนั้นต้นสีเขียวอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อืม โอ
ใบ้เกือบคือไปที่ครับต้นใบแรก
ใบแรกอะใบยาวเลยเด้อ
ครับ ต้นสีเขียว
อืม
เป็นใบรุ่นสอง
ส่วนมากคนมาจุดธูปขออันใดหลายนี่
นะครับ
เพิ่นขอ
ขอ ขอหวยครับ
ขอหวยกันเนาะอ๋อ เอาพี่มนตรีบอกเบอร์โทรแน่เอา
ผมก็จำไม่ได้ครับ
จำได้ปะ
<laughs> จำไม่ได้ครับ
<laughs> เฮ็ดจังได๋ก็จะจำได้บ่ทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังปรุงออกครับ
รุ่นที่เท่าใดก็นี่
รุ่นที่สี่ครับ
รุ่นที่สี่
นี่ครับที่เป็นยอดแต่ว่าใบใบใบตัวนี้เป็นเป็นใบรุ่นที่สามอยู่
อ๋อ อันนี้รุ่นที่สามเนาะ
กำลังแก่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นใบรุ่นที่สี่แล้ว
ครับครับเนี่ยเนี่ยกำลังยอดสีชมพูเนี่ยกำลังจะเป็นใบรุ่นที่
อืม
ใบรุ่นใบรุ่นใบรุ่นสามกำลังแก่ครับจะเป็นสีนี้
อืม
จะมีจะมีสีน้ำตาลรอบกรอบใบทุกใบทุกใบทุกใบเห็นเห็นไหมครับคือกันไหมครับ
อ๋อ อ๋อถ้า
นี่เห็นไหมครับ
ถ้าว่าใบแก่แล้วนี่ก็จะเป็นใบสีนี่
จะจะเป็นเนี่ยสีน้ำตาลครับ
แบบนี้ร่วงแล้วบ่
ถ้าถ้าผู้รู้ก็จะว่าใบลวก
อืม อืม
เห็นไหมครับจังจังทางคุณที่ใบแก่เห็นไหมครับจะล้อมกรอบทุกใบเห็นไหม
อืม
ล้อมกรอบทุกใบ นะครับสีที่มีสีน้ำตาลนี่ที่อ้อมไปที่เมดที่บ่กินพื้นที่สีนี่เข้าไปก่อนคือยังใบต้นปกติเห็นบ่ใบใบต้นปกติมันสีน้ำตาลจะมีสี
อืม อืม
เดียว ครับผม นี่ครับเห็นบ่
ใช่
นี่เห็นบ่กำลัง ล้อมกรอบทุกใบสีน้ำตาลครับทุกใบทุกใบเลยสีบ่มีสีน้ำตาล
อืม
อยู่อยู่ อยู่ไปทั่วคือยังนี่ครับเห็นบ่อยู่คน
ถ้าเป็นใบ ครับ อ๋ออันนี้คือเป็นใบ
ใบต้นปกติ
ต้นปกติ
ครับใบใบ
จะเป็นใบใบแก่สีเหลืองแบบนี้
ครับใบสีเหลืองแบบนี้แล้วก็สีสีน้ำตาลที่อยู่อยู่อยู่ไปอยู่ไปทั่ว
อ๋อ
นี่ครับนี่เห็นปะ
ถ้าถ้าถ้าเป็น
ถ้าต้นถ้าเป็นต้นนี้จะ
ถ้าเป็นต้นนี้
จะมีสีน้ำตาลล้อมกรอบทุกใบ
จะเป็นจะเป็นใบสีน้ำตาล
ครับแบบแบบนี้อ้อมกรอบทุกใบเห็นไหมครับนี่นี่ที่อยู่
อ๋อ
ที่อยู่ไปทั่ว
จะได้
ที่อยู่มั่วนี่เห็นไหมครับสีน้ำตาลนี่
อืม ครับ
สีอยู่ล้อมกรอบสีสีบ่เข้าพื้นที่สีสีที่สีบ่เข้าพื้นที่แบบแบบไปอยู่กลางๆเห็นครับ
อืม
จังต้นเนี่ยสีอยู่ไปทั่ว ต้นนั้นเห็นไหมครับ จะล้ามขึ้นมา จะล้ามขึ้นมาแบบแบบแบบหลายๆที่ ถ้าเป็นต้นนี้ จะล้อมกรอบทุกใบ รอบรอบรอบนอกแล้วใบใด ใกล้จะร่วงจะกินพื้นที่สีเหลืองเข้าไปเรื่อยไปเรื่อย นะครับเห็นไหมที่ยังมือ
โอ้เริ่มจะหมดเริ่มแว่งแว่งออกไปเรื่อยๆ
นะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่ต้นพันชาตินะครับผมออกใบเป็นสีเหลือง อ่อนๆสีเหลืองทองนะครับตัวนี้นะครับผมหลัง
เริ่มเรื่อยๆ
งวดที่แล้วก็มาส่องอยู่ที่ใบนะครับผมเห็นสามแปดกันนะครับก็มีโชคกัน ถูกกันเยอะนะครับ
หมายถึงว่าใบมันสิ
นะครับแล้วก็ให้โชคกันมาตลอดนะครับผม
ใบสิเปลี่ยนใบสิพลิกใบ
ที่ต้นใบพันชาติออกใบสีเหลืองทองนะครับ นี่ครับผมพี่มนตรี พี่มนตรีนะครับ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรพี่มนตรีนะครับผม ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ
เออพ่อตาเป็นตาจะได้
อ่า
มามาเป็นยังไง โอ้ย
อืม
กว้างนะมันมันกว้างแน่เพียง
พูดอะเบิ่งกล้องพูดอะพูดอะ
ให้กูกูก็บ่เอาซะ
เอาบักคำบักสุวรรณไปเหมือนนั่น อันอีอันนั่นคือใดคันอีแขน
รอบนี้แม่นๆเลยเด้อ
ไม่ยกไหมเบิ้งตัวใดก็เมื่อกี้ครับ
ถ้าออกเจ็ดเจ็ดไอ้ติ๊บ
เออเอา
ถ้าออกเจ็ดเจ็ดเสียไอ้ติ๊บ
เออตั้งนาฬิกา
อย่างน้อยเนาะ โอ้
สองอย่างเวลาสอง
สองเวลา
สาม
สามก้อย
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด สอง
สอง
สองน้อย
สองน้อย
โอ้
โอ้บนล่างบนล่าง
แม่นทุกเทียป่ะเจ้แม่นทุกเทีย
ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่าง
ให้แม่นอยู่เด้
แม่น
เพิ่นให้แม่นอยู่เด้
มือนั่นก็
เจ็ดนี่ทั้งบนทั้งล่างให้กลับน้ำบนนี่เจ็ดเจ็ดนี่
มือนั่นก็ให้หกศูนย์ก็ว่า
กลับบ่
ให้ห้าสี่ติด
สองน้อย
สองน้อย
เออ
ว่าถ้าคุณนางเหงาสิว่าออกมายังไง
พ่อวะ เอาสิวะ
เปอร์เซ็นต์บ่เราเปอร์เซ็นต์บ่
ให้บ่เอาก็นางเหงา
เออ
ไม่
เออ เออ
โอ้ยเห็นมึงให้เห็นมึงนางเหงา
เขียนให้บ่เอา งวดเพิ่งหันน่ะ
เขียนให้บ่ถือ
ให้ยังไงบ่เอาแกว่าให้ยังไงบ่เอา
บ่มาของมันแม่
ปากพ่ออีหลีวะ
จะมาบอกได้กูจะมึงบ่ซื้อ
นะครับผมอันนี้คือเป็นเบอร์โทรของพี่มนตรีนะครับ เจ้าของที่แห่งนี้นะครับผมเบอร์โทรของพี่ถ้าคนในโชคดีก็มาร่วมทำบุญกับแกได้นะครับ ด้วยเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับ พี่มนตรีทับสมบัติศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับ โอ้อันนั้น
พอได้เบิ่งพอได้กดไลค์
ส ศาลาเนี่ยเพิ่นมีผู้โชคดีเพิ่นบริจาคมาเฮ็ดบ่ครับนี่
ครับผม
แม่น
อ๋อมีผู้โชคดีอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับครับ
ครับได้เฮ็ด
เออ
ศาลาได้เฮ็ด
เออ
ที่อยู่ที่เสาเนาะ
อันนี้นะ
ครับครับครับ
มีผู้สนใจบ่เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่คักเนาะ
อัพอัพเนี่ย
ทางไอ้ร้อยเอ็ดพุลาร้อยเอ็ด
<laughs> บักอับอับเนี่ย
ติดต่อให้เนี่ย
เอ้เจดำ
ครับ ครับผมพี่มนตรีก็เป็นผู้ดูแล อยู่ที่นี่ประจำนะครับก็เป็นที่นาของพี่นะครับ ก็ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ
จำได้ว่ามื้อนั้น
จำได้ครับ
บ่มีบุญบ่ได้เห็นนำกันเด้
ก็จะไปดูที่ตัวเลขนะครับผมว่าตรงที่นี่นะครับที่ต้นแม่นะครับผมนี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมต้น
เพราะยัน
พันชาดนะครับต้นแม่ต้นใหญ่เป็นนะครับผมนี่
เป็นไงบ่ บทสวดปู่ศรีเขาว่าจั่งใด ศรีสุทโธเพิ่นว่า
อันนี้นะครับ อ๋อเป็นคำถวายป่ะครับ
ครับเพราะว่าอยู่นี้ไม้ไหวยามใดก็บ่มีมาจักเทื่อนะ
อืม
ผมนั่งลำกำลังพิมพ์อยู่นี่ครับเราขึ้นร้านเนี่ยออกมาเลยบุนี่
เดี๋ยว
นั่นแหละก็เลยว่าเอาวางไว้ให้
มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นได้มาบ่นี่
บอครับบอ
มื้อนี้บ่ได้มาเด้
ติดธุระครับ
อ๋อ
แต่เพิ่นสิมาจุดเอาเพิ่นจุดไปได้ตัวใด เพิ่นจุดนำ
ใส่ครับ หึ
เขาซุมื้อเด้ฮานอย
ฮะอ๋อ
ฮานอย
โอสี่
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
อืม สำนักคนจุดคอหาน้อยบ่
แม่นตัวคือคือฮานอยเพิ่นบอกฮานอยคือฮานอย
อ๋อ
ถ้าไทยก็คือไทยเลย
อ๋อไทยก็คือไทยน้อยก็คือน้อยเลย
ครับ
อืม
มื้อไทยเพิ่นเพิ่นสิมาเอา มื้อเลขออกยามเช้าหรือบ่ก่อนมื้อหนึ่ง
อันนี้อันนี้เป็นคอน้อยบ่ครับเนี่ย
ขอน้อยวันศีล
อ๋อ
ตัว
น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวไหน
ตัวไหน
เจ้าจะ
คนใบคนใบ พี่ใบพี่ใบเห็นตัวไหน
พี่ใบแล้วสี่อีกแล้ว
เลขหยังเนี่ย เจ้าก็บอกเลขไว้แน่คุณเหลียวไปเห็น
ตัวไหนตัวไหนพี่ใบ
ตัวไหนเอา
เจ้าจดได้บ่
ตัวไหนบ่
เจ้าจดออกบ่
เอาเอาเอา
อ๋อเลขสอง
เอาพี่ใบจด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 เขียนให้แน่เขียนให้เห็นอยู่หมดนี่เห็นตัวไหน
เออเชิญให้เนี่ย ผมก็เลยให้เพิ่นร้อยหนึ่งได้โชคจากเพิ่นแหละ เพิ่นบ่ค่อยบอกไผเด้
แม่นดูพี่พี่มนตรีแล้วบ่ค่อยบอกไป
เนี่ย
โดนโดน
เพิ่นสิบอกเป็นบางคนเนี่ยเพิ่นก็เบิ่งคนอยู่เด้
อืม
เพิ่นบอกผมคนแรกเลยมาบอก สามแปดก็หาหนึ่งเหรอ
งวดวันงวดฟันน่ะ
อืม
อันนี้เลยป่ะครับอันนี้ไม่ ผมได้บอกแบบนี้บ่หาหนึ่ง
บอกหาหนึ่งก็สามแปด
โอ้ยังตัวเดิมอยู่ครับสองสี่สองสี่
สองสี่กับเจ็ดเจ็ด
มองมองนี่เห็นสองสี่บ่
ไอ้สี่อยู่หม้องไหนเอ๊ะ
นี่มองนี่สองสี่ครับมองนี่สองสี่
เห็นเห็นอยู่นี่บ่ ฮะ
มองนี่สองสี่ว่าสัน
อ๋อ สองสี่กับเจ็ดเจ็ด
สองสี่กับเจ็ดเจ็ดเด้อท่านผู้ชมครับผมพี่ใบพี่ใบนะครับผม
พี่ใบ ใบหวย
พี่ใบใบนะครับหวยเพิ่นบอกเลยครับสองสี่ สองสี่กับเจ็ดเจ็ด
สองสี่กับเจ็ดเจ็ด
นะครับผมนี่สองสี่กับเจ็ดเจ็ด นะครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ นี่พี่ใบ ทำไมโชคมีหลุดน้ำกันกับคอยมานี่นะครับเด้อสำหรับ
อืม
เอฟ ซี ท่านใดที่มีโชคนะครับผมเดี๋ยว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง